สวัสดีค่ะพี่ลีน
สวัสดีค่ะเราเจอกันอีกแล้ว
เจอหน้าเจอหน้าหนูแล้วดีใจไหมคะ
มาก
มาก <laughs> มากนี่แบบว่ากัดฟันพูดเลย
มาก
นะคะ ก็เนี่ย มีเจ้าหนูจำไม่มาถามแพมอีกแล้ว
อืม
โทรศัพท์มาลูกค้าโทรมาถามบอกดิฉันเป็นพิธีกรไม่ใช่นายหน้านะคะก็คือเขามาถามว่า
ถามเยอะเนาะ อ่าฮะอ่าฮะ
พี่แพมคะ เนี่ยหนูรับโทรศัพท์มาเขาบอกว่าเนี่ยหนูอะอยากไอพี่อะอยากได้บ้านที่หนูนำเสนออยู่ ที่เห็นป้ายไว้เขียนสามนอนสองน้ำแล้วก็นู่นนี่นู่นนี่อยู่ถนนนี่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 
บอกรายละเอียดไปหมดแล้ว
บอกรายละเอียดไปหมดแล้ว แล้วเขาก็วางหูฮะแล้วก็หายไปเลยอ่ะเขาไม่ติดต่อมา
ทำไงอะ
หนูขาดอะไรไปอะคะพี่
ขาดเยอะเลยค่ะ
อุ้ยตายแล้ว หนูบอกครบนะคะอุ้ย
เอาใช่ไหมบอกครบแล้วแต่เหมือนขาด
ใช่เขาบอกเลยว่าหนูบอกครบแล้วแต่จริงๆไม่ครบใช่ไหมคะ
ใช่ไหม ขาดเยอะเลย
ประโยคอะไรอะคะที่เราควรพูดให้เขาแบบว่าสะดุ้งแล้วก็จำติดหูไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เวลาที่เขาโทรมาถาม เขามักจะถามอะไรเรา
เออ บ้านสวยไหมหันทางทิศไหนพื้นที่กี่ตารางเออราคาต่อลดได้ไหม
ราคาอ่า กินเอ่อ กินนอนอ่า
อ่า
สังเกตไหมว่าเวลาที่เราตอบเสร็จ
ค่ะ
เขาก็จะบอกโอเคขอบคุณมากแล้วก็วางหู
ใช่หายไปเลยเจอคำถามแบบนี้เยอะมาก
อ่า เยอะมาก
ค่ะ
คราวนี้ เราพอเขาวางหูเสร็จแล้วปุ๊บเราเราทำไงก็วางหู
ก็วางหูแล้วก็นอนรอโทรศัพท์ต่อไป เดี๋ยวมันก็ต้องเป็นของเราสักสายหนึ่งนะ
ไม่เลย
เอาไม่ใช่เหรอคะ
เวลาเขาโทรมาถามปุ๊บ
ค่ะ
พอเราบอกข้อมูลเสร็จปั๊บ
ค่ะ
ถามเขากลับเลย
ว่า
พี่ จะไม่มาดูหรอ
อย่างเงียบสิคะ <laughs> เออ
จะไม่มาดูหรอ
อ๋อ เออนะบางทีแบบว่า อุ้ย แพงไปค่ะไม่เอาแล้วค่ะวางสายหายไปเลยเฮ้ยแต่บางทีทรัพย์เรา
แพง เวลาพูดว่าแพงเนี่ย ส่วนใหญ่ต้องย้อนเลยนะว่า
ที่เห็นของแล้วเหรอคะ
เปล่า
อ้าวเหรอคะ
พี่ เขาตั้งว่าแพงพี่พี่รู้สึกว่ามันแพงใช่ไหม
อืม
แล้วพี่ไม่สงสัยเหรอมันมีอะไรดีอ่ะมันถึงตั้งได้สูงขนาดนี้
เฮ้ย
อยากเห็นป้าอยากเห็นป่ะพี่เข้าใจป่ะ
เออ
เออ
มันทำให้แบบว่าคนซื้อแบบว่าได้มาสัมผัสก่อน
แม่งกูอยากรู้จังเลยว่ามึงมีอะไรดีถึงตั้งราคาได้แพงอย่างนี้เห็นไหม
เออทำไมขายแพง เออ
เห็นไหมเวลาบอกว่าแพงปุ๊บเออพี่มาดูดิ
เห็นแล้วค่ะ
พี่ไม่สงสัยเหรอ
ใช
ว่าหนูกล้าตั้งแบบนี้ได้ยังไง
่ ใช่ไหม
อ่ามีอะไรอีก
เออ แล้วก็อะไรอีกล่ะ
ถามข้อมูล
ถามข้อมูลมีปลั๊กกี่ตัว
คงไม่เชิง
<laughs> คงไม่เชิงใช่ไหมคะก็
บอกว่าพี่ไม่เคยนับ
อื ม
มาดูด้วยกัน
พี่แต่บ้านหนูประตูไม้สักนะคะ
ใช่ปะ
เออมีมูลค่านะคะพี่แงะไปขายแล้วติดกระดานอัดก็ได้
เห็นไหม
เออมัน
ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่
เป็นอีกอันหนึ่งที่สร้างมูลค่า
ถูก
ค่ะ
หลักๆในเวลาเราตอบข้อมูลไปแล้ว อย่านิ่ง
อ๋อใช่ไหม
อย่าวางโดยที่ไม่ตอบอะไรกลับมาหลักการก็คือ
เราต้องเชื้อเชิญให้เขาสนใจนิดนึง
เราต้องพูดอะไรก็ตามที่ทำให้เขามาดูบ้านให้ได้
อื
ถ้าคุณเปิดบ้านหรือพาเขาไปดูทรัพย์ได้น้อยคุณจะขายโอกาสขายได้เยอะไหม
ม จริงค่ะเหมือนซื้อของเราไม่ได้ขายของออนไลน์เนาะที่ว่าแบบว่า
อ่าเพราะฉะนั้นไอ้ประเภทโทรมาถามแล้วถามว่าต่อได้ไหม
ค่ะ
พี่ขา
มาดูของก่อนดีไหมอะ
เออพี่พี่ไม่เห็นของพี่จะต่อได้ไงเนี่ย
เออ
ถูกปะ
บางทีพี่เห็นของแล้วพี่อาจจะบอกว่าทรัพย์ของหนูอะถูกกว่าราคาเอ้ย ถูกกว่ากว่าความเป็นจริงก็ได้
เออถูกไหม
เออ
อ่า
ดังนั้นการเชื้อเชิญให้ลูกค้ามาดูทรัพย์เรา
ทุกครั้งที่รับโทรศัพท์
อื
ให้ข้อมูลไปแล้วว่าทรัพย์อยู่ตรงไหนสเปคยังไงอะไรยังไงบอกทางไปหมดแล้ว
ม อ๋อ
อย่าลืมพูดประโยคอะไรก็ตามที่ทำให้เขามาดูให้ได้
อ๋อเออพี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอคนถามหนูเนี่ย เฮ้อ ไม่เคยชวนมาดูทรัพย์เลยถามว่านุคุณคะแล้วเขามาดูทรัพย์หรือยังเปล่าค่ะก็เขาไม่สนใจดิฉันก็เลยไม่เชิญชวนอะไรอย่างนี้
อ่า วิธีการพูดให้เขามาดูทรัพย์อย่าพูดว่า พี่คะ มาดูรบกวนมาดูทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยมันนี้มัน normal มาก
เออมันแบบว่าดูไม่จูงใจเนาะ
ไม่
เออ
ถามเลยพี่
ค่ะ
ไม่ดูเหรอ
เออทำไมพี่ไม่ดูอ่ะ
เออคำนี้เลย
พี่สนใจไม่ใช่เหรอ
ใช่
เออ
พี่โทรมาหาหนู
นั่นคือพี่สนใจแล้ว
พี่สนใจถูกไหม
อ่า
ถามอย่างเดียวพี่จะเห็นภาพปะ
โอ้ไม่เห็นนะ
อ่ะแล้วทำไมไม่มาดูอ่ะ
โอ้พี่เห็นแต่เสาไฟฟ้านะ
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับไปปรึกษาแฟนก่อนเดี๋ยวกลับไปคิดดูก่อน เฮ้ยพี่ทำไมต้องคิดอะพี่ต้องดูก่อนแล้วกลับไปคิด
โอ้ โอ้จริงๆนะคำพูดนี่มันใช่นะ
ใช่ไหม
เออการที่ซื้อบ้านเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกว่าคุณซื้อบ้านซื้อที่ดินเนี่ยคุณไม่เห็นของคุณจะยอมเสียเงินยี่สิบสามสิบล้านหรือแม้แต่กระทั่งหนึ่งสองสามสี่ห้าล้าน
ต้องพาเขามาดูทรัพย์ให้ได้เร็วที่สุดแต่ประเด็นที่สำคัญก็คือส่วนใหญ่มักจะถามแล้วก็วาง
อื ม วางแล้วก็หายไป
ถามเขากลับ
ค่ะ
พี่ไม่มาดูหรอถ้าบอกว่าเอายังเดี๋ยวปรึกษากันก่อน
พี่หนูมีที่อีกแปลงให้ดูได้ไหม
หรือ ไม่ไม่ได้ทำอย่างนั้นอย่าอย่าอย่าให้เขาเลือกไปหลายทางต้อง
เอาไม่ได้เหรอพี่อะไร อ๋ออยากให้เลือกหลายทาง
ถามเขาไปเลยว่าติดอะไรเปล่า
อ๋อ
เช่นพอบอกราคาไปก็โหแม่งแพงว่ะกูไม่เสียเวลาไปดู
แพง อ่า
อ่าเป็นไปได้ถูกไหม
เป็นไปได้ค่ะ
ถามเลยพี่ติดอะไรเปล่า ติดราคาหรือว่าทำเลไม่ใช่
อ๋อ หรือว่าการคมนาคมมันยังไม่ใช่เหรอเข้าซอยลึกไปเหรอพี่
อ่า เห็นปะ
เออเออเออมันไม่มีคำถามนี้ต่อนะ
ถูกไหม
โอ้ใช่ค่ะใช่
อ่า เพราะถ้าเขาไม่ติดอะไร เขาต้องถามเราทันทีว่าจะขอดูบ้านวันนี้วันนี้ได้ไหม
อื มดังนั้นทริคต้องจำไว้เลยว่าพี่ติดอะไรไหม
ติดอะไรหรือเปล่า
เออ
อ่า เพราะเราอยากเปิดอยู่แล้ว
ค่ะ
อ่า อยากเปิดให้คุณดู
ค่ะ
แต่ประเด็นก็คือส่วนใหญ่มักจะถามแล้วก็วางหู คราวนี้คนที่ถามแล้ววางหูอาจจะเป็นนายหน้าเหมือนกัน
อ๋ออ๋อมีแนวนี้ด้วยเหรอคะ
ใช่ ซีเรียสไหม
แล้วซีเรียสไหมอะสมควรจะซีเรียสไหม
ไม่ต้องซีเรียส
ไม่
แต่หลักๆก็คือโทษนะคะ
เฉย
พี่ซื้อเองหรือดูให้คนอื่นคะ
อ๋อเฮ้ยคำถามนี้ดีมากพี่
ดูดีไหม
ดูดีมาก
ก็คือแปลเป็นไทยก็คือมึงเป็นคนซื้อหรือมึงเป็นนายหน้า
เออมึงจะเอายังไงล่ะเออบอกกูมาได้ไหมกูอยากรู้
อ่า แต่ก็จะมีบางประโยคว่า อ๋อ ผมดูให้นาย
ดูให้นาย
ตอบมาแบบนี้คิดไง
<chuckles> แล้วนายจะสนใจหรือ
ตอบมาแบบเนี้ย คือที่เราถามอะ
ค่ะ
พอต้องการรู้ว่าฉันเนี่ยต้องแบ่งค่านายหน้าให้คุณไหม
อ๋อ
คุณน่ะเป็นคนซื้อตัวจริง
สื่อเป็นนายนาย
หรือว่าคุณจะยังไง
เออ
เออ
ก็คือเหมือนกับว่าเรา ทำข้อตกลงกับเขาเลยอ่ะ
อ่า
เออได้รู้แต่ถามในวาจาที่สุภาพ
อ่า พอบอกว่าซื้อให้นายปุ๊บ ดูให้นายปั๊บ
อ่ะ
ถามกลับเลย อารมณ์แปลว่าถ้านายซื้อไม่ต้องจ่ายค่านายหน้าให้พี่ใช่ไหม
เออ ดีค่ะดีดีดีเป็นการแบบว่ารู้เรื่อง
ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าต้องจ่าย เอ้า แล้วเมื่อกี้กูถามมึงเป็นนายหน้ามั้งบอกว่า ไม่ได้เป็น
ด้วยนาย
เออ ดูให้นาย
เออใช่ไหม
ถูกไหม
เออดังนั้นเนี่ยถ้าทำธุรกิจแบบนี้เนี่ยเราจะต้องรู้หลายๆด้าน
ชัดเจนคือคนที่โทรเข้ามาเป็นการสแกนว่าลูกค้าตัวจริงไหม
ค่ะ ค่ะ
เป็นนายหน้า
อื
ไม่เป็นไร เป็นนายหน้าโคกันได้
ม ค่ะ
แต่บอกมาเลย เป็นนายหน้าพี่
ใช่
เออ อย่าบอกให้ดูให้นงให้นาย ไม่จำ ไม่เอา
เออรู้เรื่องอย่างนี้ดีกว่า
ดูให้น้อง ดูให้แฟน ดูให้เพื่อน อ่ะ ดูให้เพื่อน ดูให้นาย
ดูให้เพื่อนแล้วใครจ่ายตังค์ล่ะคนจ่ายตังค์เขาจะต้องซื้อแล้วก็ต้องเราก็ต้องรู้อะนะว่าเขาเป็นใคร
อ่าใช่ใช่
อะไรยังไงค่ะ
จะได้ถูกถูกประเด็น
ใช่ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็คือหลักสำคัญในการลูกค้าโทรเข้ามา
ค่ะ
ต้องพยายามชักชวนให้ไปดูทรัพย์ให้เร็วที่สุด
ดูซับ ค่ะ
ค่ะ
อืมก็ที่พี่ลินกล่าวไปเนี่ยคือการกรองลูกค้าเช่นเดียวกันว่าเขาเป็นนายหน้าจะมาดูที่หรือว่าเป็นคนที่จะซื้อจริงๆมาดูที่
อืม อืม แล้วเวลาลูกค้าโทรมาเสร็จ สมมุติคุยกันเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นัดกันเรียบร้อยแล้ว ว่าจะไปดูวันโน้นวันนี้ หรือโทรมาสอบถามข้อมูลเฉยๆ วางหูไป
ค่ะ ค่ะ
เบอร์โทรกับชื่อ
ต้องจำต้องจดไหม
โจทย์
อ๋อใช่ก็เหมือนแบบว่า พี่คะพี่ยังสนใจไหมคะ อย่างนี้
เพราะจะได้ไปตามต่อ
อ๋อ
ถูกไหม
พี่สะดวกมาดูไหมอะไรยังไง
อ่าหนึ่งตามต่อ สอง หนึ่งเดือน อาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์จะได้ feedback เจ้าของว่า
อ๋อ
อ๋อ
เขาโทรมาแล้วอ่ะ
โทรมาสิบคนพี่ ห้าคนแม่งบอกแพงอะ
เออ
ไม่ยอมมาดูบ้านเรา
อื ม
สองคนบอกว่าถ้าได้ราคานี้จะมาดูพี่
ก็คือหมายความว่าเราทำอืม
อีกหนึ่งคนบอกว่าแม่งไกลมากไม่มายังไงก็ไม่ซื้อ
อ๋อเราก็จะได้รู้ว่าจุดบกพร่องมันอยู่ตรงไหนอะไรมัน่คือ
เห็นปะ ถูก อ่ะใช รี
ปัจจัย
report report เจ้าของบ้านได้เห็นไหม
ใช่ ค่ะ โอ้ดีนะพี่
อย่าลืมโจทย์เพราะส่วนใหญ่ชอบจำไม่ชอบจด
อืมพี่อย่าว่าเลยเบอร์แปลกๆโทรมานะหนูยังไม่เคยจดเลยพอหันไปดูอีกทีอ้าวฉันจะโทรไปหาคนเนี้ยเมื่อกี้โทรมาตอนเที่ยง
ลืมไปแล้วเห็นปะ
อ้าวเวรกรรมชื่ออะไรล่ะ
เห็นไหม
เออ
เห็นปะ
คุณคะคุณที่มาดูที่โทรมาถามเรื่องบ้านดิฉันนะคะ
อ่า
อีคนรับสายก็งงสรุปอะไรยังไง
ถูก จะถ้าจะถ้าเมมได้ในโทรศัพท์ก็เมมไป
ควรจะเมม
อ่าวิธีการเมมมีวิธีการอีกนะ
ค่ะ อะไรอะพี่
สมมุติชื่อ คุณบอย
มีหลายบอยเหลือเกินผัวเพื่อนหนูก็ชื่อบอย
เปล่าไม่ใช่
อ๋อ
บอย แล้วก็เบอร์โทรเรามักจะ save อย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เวลาโทรเข้ามาถ้าซับเยอะมาก
บอยไหน
ๆบอยแม่งดูบ้านหลังไหนวะหรือว่าที่ดินวะ
เออ
เพราะฉะนั้นใส่
ใส่ด้วย
บอยที่ดินลาดพร้าว จบ
อ่าอ่ะแล้วถ้าเกิดว่ามีลาดพร้าวสามแปลงล่ะ
บอยลาดพร้าวหนึ่ง
อ๋อ
บอยลาดพร้าวร้อยหนึ่ง
ลาดพร้าว อ่า รู้เรื่อง
รู้เรื่องเก็ตละ
เออเก็ตแล้วคราวนี้เราก็จะได้ดูแล้วก็เราจะได้ ดูความต้องการของเขาจริงๆ
ใช่เพราะ
เออ
พี่เคยพลาดมาแล้วว่า
อย่างพี่มีเคยพลาดด้วยเหรอคะ
เยอะมากว่า
เยอะมาก
เฮ้ย
ค่ะ
ดูซับไหนอะ
อ๋อเออไปพักหนึ่ง
ถูกปะเออไปพักแม่งละบอยแม่งมีกี่บอย
ค่ะ อืม
ถูกไหม
ค่ะ
มีหลายบอยอีกงงอีกสับสนอีก
ก็ควรจะให้ชัดเจนนิดนึง
ใช่เพราะซับเราเยอะ
เออเราจะได้ไม่โปะนะก็แบบว่าเรามีโอกาสขายทรัพย์ได้มากขึ้น
ใช่ ณวันที่ลูกค้าโทรกลับมาแล้วขึ้นชื่อบอยลาดพร้าวหนึ่ง
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่บอย ตกลงที่ดินลาดพร้าวนี้ยังสนใจอยู่ใช่ไหมคะ อื
เออประทับใจกว่า
ม มาก
เหมือนเราใส่ใจเขาว่า
เห็นปะ
เออ อืมวันนี้เป็นทริคดีๆที่
ใช่ไหม
เฮ้ยจริงๆถ้าพี่ลินไม่รักท่านผู้ฟังนะพี่ลินคงไม่บอก
เนาะ
เออเราก็ก็คงลอยไป
เคล็ดที่ไม่รับเคล็ดที่ไม่รับ
เออเคล็ดเคล็ดที่ไม่รับอ่ะแต่บางทีก็โง่ไม่รู้ก็เยอะนะ
อ่ะใช่ไหมจริงๆแล้วส่วนใหญ่มักจะลืมจดกันเนาะเห็นไม่สนใจแล้วก็อ๋อไม่ต้องจด
อืม ใช่จริงๆเรื่อง
แต่จริงๆแล้วสามารถตามกลับมาเพื่ออาจจะเว้นทิ้งไว้ให้เย็นสักพัก
อืม ค่ะ
พี่จ๋าวันนั้นที่โทรมาสอบถามที่ดินหนูพี่ได้ไปแล้วเหรอ
เออพี่ยังสนใจของหนูไหม
เอ อ
เออของหนูดีมากนะ
เนี่ยเจ้าของเพิ่งลงมาห้าแสนนะพี่ยังไม่สนเหรอเห็นปะมีมุกคุยได้อีก
เออ ใช่มีมุกคุยได้อีกถูกปะล่ะแบบไอ้เรื่องที่ไม่น่าใส่ใจอะมันเป็นรายละเอียดที่ควรใส่ใจมาก
ถูกอ่ะใช่อ่ะใช่
เออ
เห็นไหม
โอ้ยวันนี้ดีใจมากเลยค่ะได้คุยกับพี่หนูต้องฟังอ่ะ
ต้องฟังเนาะ ต้องฟัง
ถ้าเกิดว่าฟังไม่รู้เรื่องก็ฟังใหม่อีกรอบ
ใช่
ถ้าไม่ฟังใหม่ไม่อีกรอบก็ฟังตั้งแต่คลิปหนึ่ง
ส ส สถิติคนฟังคลิป
ค่ะ
พี่รินเก้ารอบ
เก้ารอบแล้วรู้เรื่องไหม
อ่า นั่นไง
<laughs> ดังนั้นนะคะ คุณต้องทำความเข้าใจนิดนึง
พี่รินจะต้องกลับมาคิดว่าพี่รินพูดไม่รู้เรื่อง
พี่รินพูดไม่รู้เรื่อง หรือเดี๋ยวเราต้องดูก่อน
หรือ
คนที่พูดบอกว่าไม่รู้เรื่องมีกี่คน
อ๋อโอเคไม่ไม่เขาประทับใจอยากฟังเรื่อย
ค่ะ เออฟังเรื่อยๆ ใช่นะ แต่เราก็ภูมิใจเนาะ
ๆถูกถูก
ต่อไปก็คือคงอาจจะออกเป็นหนังสือให้เขาไปอ่านไปเลย
อ่ะเดี๋ยวจะก๊อปเป็นซีดี
เออ ก็เป็นซีดี เฮ้ย
ส่งให้เลยเอาไปเปิดในรถอ่านฟังอะไรกันเออ
เออ ฟังเพลินๆและได้ประโยชน์นะคะ
อ่ะถูก
เพิ่งแบบว่านายหน้าอสังหาริมทรัพย์มือหนึ่งเลยนะคะ
อ่า
จัดไปรอบรู้หมดทุกเรื่องชัดเจน
โอเค คลิปหน้าเราไม่บอก
ก็จะไม่บอกว่ามีอะไรให้ติดตามกันเอาเอง
อ่า ถูก
นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจก็ฟังไม่ <laughs> นะคะ แล้วเราก็ค่อยกลับมาเจอพี่รินกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ